องเด้อ สุกแล้วครับ ครับข้าวบ้าน อาหารบ้านเฮาตำบักหุ่งแกงหน่อไม้กินยามใดแซ่บยามนั้นครับ <laughs> ของแซ่บครับ ผงนัวผงนัว ใส่หลายนัวหลาย ปลาร้าปลาจอม ลงไปเลย อึ๊ก ครับพี่น้อง นี่ อาหารอีสานอาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย กินยามใดแซ่บยามนั้นครับ อืม ก็ปรุงแบบบ้านๆนี่นะครับพี่น้อง ตามกระเบือก็ลงไปเลยครับ ตามกระเบือนำจะนั่ง เสียงขูดโคกนี่ แกงบ้านๆพี่น้องเลย แซ่บครับใส่หมกอื้อหน่อย กับเขาบ้านๆพี่น้อง ตำบักหุ่ง ไว้สิก่อนครับให้หมกอื้อหน่อยครับเปื่อย แซ่บๆหอมๆนี่ครับ ผักสะแงงผักสะแงง ผงนัวผงนัว ใส่หลายนัวหลาย ปลาร้าปลาจอมตามกระเบือก็ลงไปเลยครับ ตามกระเบือนำจะนั่ง เสียงขูดโคก ซ่อนซ่อน ครับแกงใส่มะอึมะอึ มะอึหน่อยครับอ่อนๆ แซ่บก้องเด้อ สุกแล้วครับ ครับข้าวบ้าน อาหารบ้านเฮาตำบักหุ่งแกงหน่อไม้กินยามใดแซ่บยามนั้นครับ <laughs> ของแซ่บครับ แกงบ้านๆพี่น้องเลย แซ่บครับใส่หมกอื้อหน่อย กับข้าว บ้าน ของ ซ่อนซ่อน ครับแกงใส่มะอึมะอึ มะอึหน่อยครับอ่อนๆ แซ่บ นะ กับเขาบ้านๆพี่น้อง ตำบักหุ่ง นี่ก็ กบน้อยครับตรงไหวปน ต้มปนใส่ง่าใส่ใบขิง โอ้ คักขนาดเลยนัวเป็นนัว ว้า โอ้ คักขนาดเลยนัวเป็นนัว ว้า ลงไปเลย อึ๊ก ครับพี่น้อง นี่ แกงบ้านๆพี่น้องเลย แซ่บครับใส่หมกอื้อหน่อย ซ่อนซ่อน ครับแกงใส่มะอึมะอึ มะอึหน่อยครับอ่อนๆ แซ่บ โอ้ คักขนาดเลยนัวเป็นนัว ว้า กับข้าว บ้าน แกงหน่อไม้ กินบ่เบื่อเนาะครับ สานบ้านเฮา กินยำใดแซ่บยำนั้น แกงหน่อไม้ กินบ่เบื่อเนาะครับ สานบ้านเฮา กินยำใดแซ่บยำนั้น กับข้าว บ้าน นี่ก็ กบน้อยครับตรงไหวปน ต้มปนใส่ง่าใส่ใบขิง อาย อู้ย เด็ดที่แล้วครับ ใส่แกงลงไปเลยหอมๆ โอ้ยมาเด้อพี่ นี่ก็ กบน้อยครับตรงไหวปน ต้มปนใส่ง่าใส่ใบขิง ซ่อนซ่อน ครับแกงใส่มะอึมะอึ มะอึหน่อยครับอ่อนๆ แซ่บตามกระเบือก็ลงไปเลยครับ ตามกระเบือนำจะนั่ง ว้าเสียงขูดโคกกลางเด้อ สุกแล้วครับ ครับข้าววันบ้าน อาหารบ้านเฮาทำหุงแกงหน่อไม้กินยำใดแซ่บยำนั้นครับ <laughs> ของแซ่บครับ นี่ก็ กบน้อยครับตรงไหวปน ต้มปนใส่ง่าใส่ใบขิง กับข้าว บ้าน ใส่ผักสะแงงหอมๆ นี่ครับ ต้องเอาแต่น้ำมัน แกงบ้านๆพี่น้องเลย แซ่บครับใส่หมกอื้อหน่อย ไว้สิก่อนครับให้หมกอื้อหน่อยครับเปื่อย แซ่บๆหอมๆนี่ครับ ผักสะแงงผักสะแงง นี่ก็ กบน้อยครับตรงไหวปน ต้มปนใส่ง่าใส่ใบขิง ของอีสานอาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย กินยามใดแซ่บยามนั้นครับ อืม ก็ปรุงแบบบ้านๆนี่แหละครับพี่น้องแกงหน่อไม้ กินบ่เบื่อเนาะครับ สานบ้านเฮา กินยามใดแซ่บยามนั้น ซ่อนซ่อน ครับแกงใส่มะอึมะอึ มะอึหน่อยครับอ่อนๆแซ่บ ซ่อนซ่อน ครับแกงใส่มะอึมะอึ มะอึหน่อยครับอ่อนๆแซ่บแกงหน่อไม้ กินบ่เบื่อนะครับ สานบ้านเฮา กินยำใดแซ่บยำนั้น ปลาแดกปลาร้าปลาหน้าบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ยของแซ่บอีกแล้วครับ พี่น้อง กับเขาบ้านๆพี่น้อง ตำบักหุ่ง โอ้ คักขนาดเลยนัวเป็นนัว ว้า นะ ปั๊บ ซ่อนซ่อน ครับแกงใส่มะอึมะอึ มะอึหน่อยครับอ่อนๆแซ่บ ผงนัวผงนัว ใส่หลายนัวหลาย ปลาร้าปลาจอมใส่ผักสะแงงหอมๆ นี่ครับ ต้องเอาแต่น้ำมัน กับข้าว บ้าน ผงนัวผงนัว ใส่หลายนัวหลาย ปลาร้าปลาจอม ปิดไว้สิก่อนครับให้มันอึหน่อยครับเปื่อย แซ่บๆหอมๆนี่ครับ ผักสะแงงผักสะแงง ปลาแดกปลาร้าปลาหน้าบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ยของแซ่บอีกแล้วครับ หอมห่วยเลย เปื่อยแล้วครับมันอึหน่อย ชิมชิมชิม ของแซ่บ หอมขนาดครับ กลิ่นไอของความเป็นอีสาน หอมผักกระแยงห่วย พี่น้องเอ้ย อาหารอีสานอาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย กินยามใดแซ่บยามนั้นครับ อืม ก็ปรุงแบบบ้านๆนี่แหละครับพี่น้อง กับข้าวบ้านๆพี่น้อง ตำบักหุ่ง ปลาแดกปลาร้าปลาหน้าบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ยของแซ่บอีกแล้วครับ ผงนัวผงนัว ใส่หลายนัวหลาย ปลาร้าปลาจอม นี่ก็ กบน้อยครับตรงไหวปน ต้มปนใส่ง่าใส่ใบขิง ปลาแดกปลาร้าปลาหน้ามันเฮาพี่น้อง โอ้ยของแซ่บอีกแล้วครับ พี่น้อง นี่ก็ กบน้อยครับตรงไหวปน ต้มปนใส่ง่าใส่ใบขิง ซ่อนซ่อน ครับแกงใส่มะอึมะอึ มะอึหน่อยครับอ่อนๆ แซ่บเลย แกงบ้านๆพี่น้องเลย แซ่บครับใส่มะอึหน่อย นี่ก็ กบน้อยครับตรงไหวปน ต้มปนใส่ง่าใส่ใบขิง